บัวลอยสอดไส้ กลุ่มเป้าหมาย ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในของกินที่ทำให้มีความสุขก็คือของหวาน และบัวลอยสอดไส้เป็นอีกหนึ่งของหวานที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยตามความเหมาะสม ในเซเว่นอีเลฟเว่นมีบัวลอยหลายเจ้า เช่น บัวลอยห้าสี บัวลอยสามสี ซึ่งดูไม่แตกต่างกันมากนัก แต่บัวลอยของเราเป็นบัวลอยที่สอดไส้ข้างในเพิ่มสีสันและรสชาติที่แปลกใหม่อีกด้วย สาม ซี Company จุดอ่อนและจุดแข็งของผู้ผลิต จุดอ่อน เป็นมือใหม่ทางธุรกิจ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนัก จุดแข็ง เป็นผู้มีความมุ่งมั่น กล้าลงทุนกล้าเสี่ยง มีการวางแผนรอบคอบก่อนลงมือทำ Customer กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สามารถรับประทานได้ตั้งแต่เด็กอายุสามขวบขึ้นไป ทานได้ทั้งชายและหญิง ที่มีความชอบในการรับประทานของหวาน Competition ยกตัวอย่างเช่น บัวลอยห้าสี Easy Sweet บัวลอยที่มีสีสันสวยงาม น่ารับประทาน และบัวลอยสอดไส้ของเรานั้น นอกจากจะมีสีสันสวยงามแล้ว ยังมีไส้ของบัวลอยเพิ่มรสชาติความแปลกใหม่น่ารับประทานอีกด้วย Marketing Mix สี่ พี เอส Product เป็นบัวลอยสอดไส้ในรูปแบบถ้วยพลาสติก เป็นบัวลอยที่ไม่เหมือนใคร เพราะเป็นบัวลอยที่มีไส้ข้างใน Price ขายที่ราคาถ้วยละ สามสิบ บาท ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม Place สินค้าจะจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น โปรโมชั่น รวมโปรโมชั่น โปรสแตมป์กับทางเซเว่นอีเลฟเว่นหรือมีส่วนลด Five Force วิเคราะห์แรงกดดันโดยรวมทั้ง ห้า แรง หนึ่ง คู่แข่งรายใหม่ สอง ลูกค้า สาม สินค้าทดแทน สี่ ผู้จัดหาวัตถุดิบ ห้า การแข่งขันภายในอุตสาหกรรม พี อี เอส ที แอล สภาพแวดล้อมภายนอกที่มีผลกระทบต่อธุรกิจ ปัจจัยด้านการเมือง ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัจจัยด้านสังคม ปัจจัยด้านเทคโนโลยี ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม และปัจจัยด้านกฎหมาย สวอต วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของผลิตภัณฑ์ จุดอ่อน ด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของเรามีต้นทุนสูง ราคาจึงสูงตามไปด้วย จุดแข็ง ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ หลากหลาย แปลกใหม่ ไม่จำเจ โอกาส ไม่มีร้านค้าอื่น ๆ ที่ขายสินค้าประเภทนี้อยู่ทั่วไป อุปสรรค มีสินค้าคล้าย ๆ กันที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นและมีราคาต่ำกว่า นมทุเรียน กลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มคนที่ชื่นชอบการกินทุเรียน และมองหาสิ่งที่ได้ประโยชน์ ในเซเว่นอีเลฟเว่นมีนมหลายเจ้า เช่น นมเมจิ นมโฟร์โมสต์ หรือนมวัวแดง ซึ่งดูไม่แตกต่างกันมากนัก แต่นมทุเรียนของเราแปลกใหม่ ไม่เคยมีใครทำ รสชาติอร่อยกลมกล่อมอีกด้วย สาม ซี Company จุดอ่อนและจุดแข็งของผู้ผลิต จุดอ่อน เป็นมือใหม่ทางธุรกิจ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนัก จุดแข็ง เป็นผู้มีความมุ่งมั่น กล้าลงทุนกล้าเสี่ยง มีการวางแผนรอบคอบก่อนลงมือทำ Customer กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สามารถรับประทานได้ตั้งแต่เด็กอายุสามขวบขึ้นไป ทานได้ทั้งชายและหญิง ที่มีความชอบในการทานทุเรียน และชอบดื่มนมอีกด้วย Competition ยกตัวอย่างคู่แข่ง นมกล้วยหอม เป็นนมรสชาติหอมหวาน มีกลิ่นกล้วยหอม แต่นมทุเรียนของเรามีรสชาติหวานมัน มีกลิ่นทุเรียน และยังเป็นเจ้าแรกที่ทำนมทุเรียน Marketing Mix ซี พี เอช Product เป็นนมทุเรียนรูปแบบกล่อง และยังเป็นเจ้าแรกของไทย Price ขายที่ราคากล่องละ สามสิบสอง บาท ขนาด สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร Place สินค้าจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น โปรโมชั่น รวมโปรโมชั่นโปรแสตมป์กับทางเซเว่น หรือมีส่วนลด Five Force วิเคราะห์แรงกดดันโดยรวมทั้ง ห้า แรง หนึ่ง คู่แข่งรายใหม่ สอง ลูกค้า สาม สินค้าทดแทน สี่ ผู้จัดหาวัตถุดิบ ห้า การแข่งขันภายในอุตสาหกรรม พี อี เอส ที แอล สภาพแวดล้อมภายนอกที่มีผลกระทบต่อธุรกิจ ปัจจัยด้านการเมือง ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัจจัยด้านสังคม ปัจจัยด้านเทคโนโลยี ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม และปัจจัยด้านกฎหมาย สวอต วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของผลิตภัณฑ์ จุดอ่อนด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของเราต้นทุนสูง ราคาจึงสูงตามไปด้วย จุดแข็ง ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ คัดสรรอย่างพิถีพิถัน แปลกใหม่ ไม่จำเจ โอกาส ไม่มีร้านค้าอื่น ๆ ที่ขายสินค้าประเภทนี้อยู่ทั่วไป อุปสรรค สินค้าของเราค่อนข้างใช้วัตถุดิบที่มีราคาสูง ทำให้ต้องขายในราคาที่สูงตามไปด้วย